วิธีแก้ปัญหาเด็กน้อยไม่ยอมทานข้าวนะคะ ที่บ้านนะคะมีลูกชายวัยแปดเดือน ช่วงนี้นะคะไม่ค่อยจะทานข้าว แม่ก็จะแก้ปัญหาโดยการนำข้าวไปตุ๋นในไข่ค่ะ ลูกน้อยจะได้แยกไม่ออกนะคะว่าไหนข้าวหรือว่าไหนกับค่ะ วิธีทำนะคะ ใส่ส่วนผสมที่เราต้องการค่ะ วันนี้เราจะใส่ผักรวมต้มนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ข้าวค่ะ ผักรวมนี้แม่จะใช้เป็นผักอะไรก็ได้นะคะ ต้มให้เปื่อยค่ะ ข้าวก็เช่นกันค่ะ ต้มให้เปื่อย แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ตามที่ลูกเราชอบนะคะ วันนี้จะใส่เป็นหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นต้มเปื่อยแล้วก็ใช้ช้อนบี้ๆเอานะคะ ส่วนน้ำแตงไม่ได้ใส่น้ำซุปเพิ่มไปนะคะ เพราะว่าน้ำต้มผักก็มีเยอะอยู่แล้วค่ะ ใส่งาม่อนลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ ใช้ทั้งไข่ขาวและไข่แดงค่ะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าเด็กน้อยอายุเจ็ดเดือนขึ้นไป ถ้าไม่มีประวัติแพ้อาหารก็สามารถทานไข่ขาวได้นะคะ นำมานึ่งค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ สำคัญก็คือต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไปค่ะ ไข่ของเราก็จะฟูตัวขึ้น ใช้ซ้อมจิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีคราบไข่ติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ นำไปป้อนลูกได้เลยค่ะ